ตัวไหน
ปั๊บปั๊บปั๊บ
แคนมันอะ
ตัว
ฝั่งนู้นเหรอ
เออ แม่งเอ้ย
Headshot.
ปั๊บอยู่บนสะพานดิ
โอเคได้ ฝั่งมันใช่ไหม
เออ ไปไหนไอ้เหี้ยรู้ออกไปยังดูก่อน แน่ใจกัน
อยู่ไม่ใช่ กูสงสัยตั้งแต่ใครว่าที่มาใช้ร้อยนัดอะ
กูเห็นแบบแป๊บอ่ะ เฮ้ยตก มันก็ออกไปยังไอ้เหี้ยโดดขึ้นมา
เฮ้ยเข้าหัวมาเลยวะ เนี่ยโคตรฟุกเลย
ตัวเหี้ยใครวะน่ะ
ไหนไหน ไม่กล้าใช้โปรแล้วมั้ง น่ะร้อยนัดแม่งยิงรอกูไอ้เหี้ย
ไหวไหมไหวไหมกูออกไปที่ไม่ได้แน่นอน
ที่หนึ่งใช่ไหมสามเพชรฝั่งมันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตามเป็นไหนนี่
ตัวไหน ชื่ออะไร
ไม่รู้ มันไม่ทัน ทำมันกระโดดขึ้นมาแล้วแม่งก็ออกเลย มันออกไปแล้วมั้ง
เหรอลองดูกันอัดคลิปไว้เล่นๆกันอะ ว่า ไก่ <laughs> อุ้ย
ไม่ตามเป็นไหนเฮ้ย
ขึ้นมาทำควยไร ไอตัวอยู่ในฮอไอตัวอยู่ในฮอยิงรอกูเลย
เออที่ไหนสนายตัวนั้นอ่ะ
กูเลยไม่เข้าต่อ
เกมโป๊เหรอ
ล้างหัวล้าง
ล้างมือแล้ว
ไม่โดน
กระโดดแบบลอยนะครับ
เป้าโดนนะลูกกระสุนไม่โดน
เอา
เอ้า มึงออกจากเกมไหมอ่ะ
หลุดโอ้
โอ้แย่แย่แย่
โว้ย
เฮ้ยมาเสริมด้านขวาหน่อย
เต็มเลยวะ ไม่อยู่ดีหลุด ลง
โอ้ป่วยเลย ขยันขึ้นจังเลย
โอ้โหโอ้โห
ลงละลงจากฟ้าละ หาก่อนเหยื่ออยู่ไหน
ไปบนน้ำ
สะพานสะพาน ตรงสะพาน
ขึ้น อีกแล้วเหรอ
แย่แย่แย่
Our facility is under attack.
เออ
ชื่อเฮียอะไร
สองตัวแล้ว สามแล้วอ่ะ
ไม่รู้ลงไปไหนแล้ว
ก็มีสไนตัวเดียว นะเลื่อนมาตรงรถเรือน้ำเรือบกละ
อ๋อ ตัวยิงกู
ร้อยนัด ร้อยนัดร้อยนัด
อุ้ยเหี้ยเอ้ยบนรถอ่ะ
กูว่าตัวนู้นมันยิงกูไม่โดนนะ
ก็จะรู้นะมันเอาใช่เหรอ
ตัวนี้กูมันมีสองตัวไง
เหี้ย เร็วเร็วเร็ว
เออ
ตัวข้างหน้าที่กูมันยิง
รถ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 
ไม่เห็น
รถมี
ที่มันยิงกูไม่โดนเราหน้าไม่ได้
อะไรวะ เออไอ้เหี้ยกว่าจะตายหากันได้
โอ้ยโดนเว้ยโดนเว้ยฮอยิงเว้ยเจอฮอยิงเว้ยไม่ยิงบอลเจอฮอยิง
ไอ้เหี้ยยิงกูแล้ว โอ้ยก็ต้องยิงน้อง
เออแรงลองฮออีก
ว่าแคมันโปรอ่ะ
ตาย มีคนดี
โปรร้อยนัดอ่ะ
หัวนี่ก็ได้
เยอะเยอะ มัน5 วินไงเยอะ เฮ้ยแพ้ได้ไงวะ เออมัวแต่ยิง คนกัน
เท่าไหร่วะ13โอ้สามเต็ม
ไอ้กดได้สีแดงอ่ะ
เนี่ยหน้าเป็นเนี้ย
โอ้ยติด
ไอ้เหี้ยบนสะพานอีกแล้วโอ้ย พอเลิกเป็นสองไอ้
โอ้ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยเวลาอยากเกิดมันออกเกิดมันเกิดด้วย ได้เวลากดแล้ว
เอาเลยป่ะ
นัดพอ ไม่เป็นต้องใช้ ของดี เนี่ย มันเก่งเหรอมันเก่งเหรอ เก่งเหรอ นี่ร้อยนัดจะยิง
โอ้ ลำนั้นสองโดนหัวกูเช่เลย
อันปุ๊บ
อุ้ยเชี่ยว่าใช่
มันโดนไม้ก็ยิงเลยอะ ตอนนั้นแรกไม่ยิงที่ลง
รับ confirm แล้วไม่ว่าใช่แกมันโป
เออแคมันโป
ว่าโปรยกลัวอะไร
ตัวไหนตัวที่หนึ่งมานะตัวที่สองมานะ
ไอ
ตัวสองมัน
โจ๊กหวานอะที่มันใช้ร้อยนัดอะ มันยิงรัวเกินไปเว้ย
ฟันแม่งหมด
เราไปฟันศพมัน
ตายหมดอะกูอะตาย ดูขนาดเขาเจ็บแม่กูจะรู้แล้ว
เรื่องเลยตายดิเออตายว่าไปจัด ตีหัวเรา หลังเนี่ย
โอ้ย โดนใครวะเนี่ยหมาเทอร์โบ
ตรงหน้าคุมอ่ะ
โลกระตับกูแล้วยิงอย่างนี้
เดี๋ยว
โอ้
นี้
กูว่าแล้ว
ลองอะไรบ้าง
เออมันเร็วไปเว้ย เร็วไป
แต่ร้อยนัดลั่นเร็วมากจริง
เออก็ยิงรัวไง
โปเรา โป
ก็ยิงรัวเนี่ย อยู่ไหนอยู่ที่ฮอนี่
โปเรา
ร้อยนัดมันอยู่บนฮอ
เข้าห้องไม่ได้เลยเข้าไปถ่ายให้เดียว
ไปได้ โอ้แย่แย่ เอาให้จบเลย เฮ้ยโดนด้านข้างเว้ย
โอ้
โอ้แย่แย่แย่
หมดเลย
เข้าไม่ได้อ่ะเฮ้ยเข้า
โอ้โห
รอจบแล้ว
ได้เลย เดี๋ยวเข้าไปถ่ายให้
ตายเป็นชุดเลย
เอาวางบอกเลยนะเว้ย
Our facility is under attack.
ฝั่งไหนก็ได้ฝั่งไหนก็ได้
Chain stopper.
ต้องปล่อยหมาวิ่ง
อุ๊ย ไม่ทัน
อ๋ออยู่ไหน
จะไม่หัน
ซ้ายอ่ะ
ตัวหลังไอ้เหี้ยตายแล้ว
ซ้ายซ้าย
ไม่หันไปยิงตัวหลังก่อน
ตรงป้ายซ้าย
Double kill.
ตัวหลังมัน
22
เหี้ยแม่งรอดเลย
โอ้ย
เขายิงก่อนเลย
โอ้โห
ไว้ เปล่า
โอ้มันหัว56
ปากนั่นแหละตายไอ้เหี้ย
โอ้ ใส่ประเทศบราซิลเลยสัตว์ อากาศ
โอ้
โอ้ยดูร้อยนัด
Headshot.
เนส M4
โอ้เรื่องเลยร้อยนัดไอ้สัตว์ มันนี่มา หัวใช่ไหม หัวมันใช่ไหม
เลสแม่งเลย
เรื่องเลยนะ
โอ้ย
ใช้หัวนะดีนะ
แม่งยิงอีก
หน้าตา
มันพอยิงเว้ย เอ้ามินิ
หาแบบไปเนี่ยเออ
ได้ จับกระเบือ
ไม่ได้โดนนี้เจ็บแผลเลย สีสวยอะ
มาเร็วมาเร็ว
ส่งแบนยกแคนเฮ้ย ยิ้มเข้ามาดูดิ ฝั่งแดงอ่ะกดดูดิแคนชื่ออะไร
ว่ามาละว่าละ
เดี๋ยวส่งรูปให้กูด้วย
มาไม่ได้ไอ้เหี้ยทำไม่ได้
แล้วใครออก
กู
ว่าใช่วะ แม่งกระโดดด้วย
บอลชื่ออะไร
กระโดดแบบสูงเวอร์
บอลชื่ออะไร
นี่ปืนหมดไอ้สัตว์
เฮ้ยจริงดิ โชคดีบาย
การหากันยิงได้ แม่นจริงการอะไรก็9 ตัวถ้าเกิดแม่นจริงนะ
เย้ ตลกไอ้สัสแล้วแต่ยิงนิ่งดิ
มันบ่นอะไรวะ ไม่อ่าน
แต่ระเบิดนี้แบบมาแล้ว ถ้าจะเป็นเรียนนานมา
มีบีใช้นี่ก็
เฮ้ย
ฮะ
บาเลตแล้ว
โอ้ ไป
ออกไปตัวละ ตัวร้อยนัดหนีออกไปแล้ว
แม่งเข้าไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยใครยืนขวางวะรอบหน้าเตะมันด้วยเนี่ยเอากูเป็นหัวห้องนี่วะ
ใครเป็นหัวห้องอ่ะ
กู
โอ้ยก้มแล้วนะถอยหลังไม่ลง
โอ้ยเหี้ยมัวแต่นั่น โอ้บุกมาถึงบ้านเต็มเลยเนี่ย ฝั่งเราทำอะไรเนี่ย แย่แย่แย่ นี่เล่นกดแย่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 
รีบไป
ตรงตรงตรง
ต่อ
ลูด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  โอ้โหกูวิ่งมาได้ไกล
จบไปแล้ว ติดแล้วด้วย ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้เนี่ย แค่มันก็ได้ไม่ต้องไปตัวมันหรอก
ตามไม่ดูรอบหมด
<laughs> จบไปไวเลยเพื่อนจะเข้า <laughs> โอ้มึงจะเข้าเว้ย
ทำเพี้ยมัน
ทำไม่รู้เลย
ไม่ยิงหลายนัดเจอกระสุน
ทำไม่เกิดก่อนนะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเฮ้ย โดนบุกเนี่ยแย่แย่แย่ เฮ้ยเก็บไก่ไว้
ตาลำให้ดู
เก็บคลิปเนี่ย
มีสองตัวด้วย โอ๊ยถึงไม่ทัน
ตัวโปรมันชื่ออะไรนะลืมเดี๋ยวลองหาถ้ามันยังไม่ย้ายเซิร์ฟนะ
เอาชื่อแคน
หาเจอ ชื่อแคน
ออกหมดแล้วนี่
เนี่ยฝั่งแดงว่างแล้วเนี่ย
เจอแล้ว เอามาแล้ว
อุ้ยตายเลย
แคนเดียวสามเพชรได้ไอ้เหี้ยใช่ป่ะ
แคนในสามเพชรอ่ะ พี่เห็นชื่อแคน
แล้วคุณบักมาเหี้ย
โอเคละ แพ้ไวซี่นี่เพราะว่า ยิงแม่งเลยเกียนฮอ อุ้ยตกจากฮอเจ็บ
โอ้ยเชี่ยแม่งกระพริบอยู่หน้ามันพอดี
ว่าแล้วมันยิ้มให้รู้หรอว่าเขาเป็นอยู่
ไม่รู้
หมดแล้วเว้ย แย่แย่แย่
ได้
ยิงกูดีนะ ไม่เอา โอ้ย RPG
ไปไหนวะ
เฮ้ยข้างรถด้วย
Triple kill.
ยิงกับโดนกู
Chain killer.
เอาดิ
Headshot. Chain killer.
เรียบร้อยได้
Chain killer.
ตอนคนมึงเข้ากูรอ
คีบเยอะ
Chain killer.
โอ้ยยิงไม่ไหว เยอะ
เก็บคิวอยู่ เก็บไก่นั่นแหละ เสียงเยอะ มีคู่ด้วย
ตอนนี้เนี่ย รู้ว่าเถอะนะแต่ไม่เอา
เล่นเรื่องอ๋อ
โดนลัด โดนลัด
แม่งใส่ลั่นหามา จำได้เดี๋ยวคุณภาพนี้หมด
ตอนนี้มีคนสนใจเรื่องจบเกมแล้ว <laughs> สนใจยิงที่ทีเดียว
Shot. Chain headshot.
ได้ปืนคู่มาโอเคแล้ว
จบแล้ว
Blue team win.
พอดีกว่า
เปลี่ยนนิกเนม
ถ่ายรูปจบคลิปครับ